เจ้าของวลีเป็นเมียพี่ก็ต้องอดทนนะคะมาเองเลยค่ะดูเอาว่าพี่ติ๊กเจษฎาภรณ์ผลดีวันนี้กับแดงไบเล่ในหนัง สองสี่เก้าเก้า ต่างกันตรงไหนหรือเปล่านะคะถึงจะมาสมืดหน่อยแต่กล้องก็ยังมารุมมาตุ้มแบบนี้คุณผู้ชมเพราะว่าเป็นพระเอกของงานหลายคนบอกว่ามารอพี่ติ๊กนี่แหละค่ะในวันแรกของกรุงเทพฯ กลางแปลงนะคะประเดิมกันด้วยเรื่องนี้เลยโอ้โหเสียงกรี๊ดนะสองสี่เก้าเก้าอันธพาลครองเมืองค่ะหนังวัยรุ่นที่กลายเป็นตัวเปิดยุคใหม่ภาพยนตร์นะคะช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ แล้วก็ทุบสถิติหนังไทยรายได้สูงสุดตลอดกาลไปที่ เจ็ดสิบห้า ล้านบาททั้งที่แทบจะมีแต่ดาราหน้าใหม่หมดนะตอนนั้นนะคะแถมไม่ได้เป็นรักใสๆแบบหนังท้องตลาดด้วยฉีกแนวไปเลยค่ะแต่กลายเป็นว่าขึ้นหิ้งเป็นหนังแก๊งสเตอร์ต้นตำรับนะคะ แม้เกือบไม่ได้ผลิตเพราะผู้สร้างเองก็กลัวขายไม่ได้เหมือนกันแต่ในที่สุดค่ะเรื่องของนักเลงเจ้าพ่อที่แย่งกันเป็นใหญ่แล้วก็ตัวละครวัยรุ่นที่ชอบเพลงเอลวิสค่ะมีเจมส์ดีนเป็นไอดอลก็ตรงใจคนรุ่นเดียวกันในยุคปลาย เก้าสิบ มีปรากฏการณ์นะคะเรียกคืนความคึกคักให้โรงหนังและแจ้งเกิดทันทีติ๊กเจษฎาภรณ์คนนี้ล่ะค่ะรับบทนำครั้งแรกตอนนั้นแหมแค่ ยี่สิบ ปีเท่านั้นนะคะกำลังอ่อๆเลย ถามว่าหนัง สองสี่เก้าเก้า เกี่ยวโยงกับพื้นที่ฉายยังไงนะคะก็ถ่ายทำแถวนี้ล่ะค่ะ สิบสาม ห้างนะคะบางลำพูตรอกไบเล่วังบุรพาฉากที่ว่าก็ล้อมรอบลานคนเมืองหน้าศาลาว่าการกรุงเทพที่ที่ผู้คนมาปูเสื่อรอฟังเพลงกันนะคะหน้าจอผ้าขนาด ยี่สิบ เมตรตั้งแต่เย็นเลยมีกินอ้อยควันด้วยใช่ไหมคุณกวินภพ
ใช่ฮะเมนูยอดนิยมของหนังกลางแปลงนะ
มีข้าวเกรียบว่าวด้วยคุณผู้ชมโอ้โหไม่เห็นบรรยากาศนี้มานานนะต้องถามคุณพ่อคุณแม่แล้วเนาะน่าจะทันนะคะก็มาดูหนังพร้อมกันในเวลาหนึ่งทุ่มบรรยากาศนี่คือเมื่อวานนี้เองนะคะ
ผมตื่นเต้นมากเลยนะครับ แล้วก็สำหรับ สองสี่เก้าเก้า อันธพาลครองเมืองเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยตั้งแต่ที่หนังจบไปเมื่อปี สี่สิบ เนี่ยจนถึงตอน ตอนเนี้ยหก หกห้าเนี่ยครับ กระแส สองสี่เก้าเก้า ยังคงอยู่ แล้วก็ผมคิดว่าทำให้คนรุ่นใหม่เนี่ยเขารู้จักเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อันนี้ต้องแบบเราเรารู้สึกยินดีมาก แล้วก็ดีใจกับพี่อุ๋ยด้วยเหมือนกันค่ะ
รอบนี้เป็นไงฮะฉายในรูปแบบกลางแปลงด้วยพี่ติ๊กมาดูแบบว่าสำหรับ
โอ้ อันนี้คลาสสิกมาก อันนี้คลาสสิกมากนะครับ ผมว่าถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่เคยได้มีโอกาสดูหนังกลางแปลงเนี่ย ผมว่าอันนี้เป็นโอกาสที่ดี แล้วก็ทำให้ ผมว่ามันสร้างความคึกคักนะครับ แล้วก็รวมถึง ทำให้วงการภาพยนตร์เนี่ยตื่นตัวด้วยครับผม
งานภาพงามๆในหนังพิถีพิถันทุกซีนมี freeze frame มี slow motion ฉากแอคชั่นนะคะมาจากพี่อุ๋ยนวลซีนี่แหละค่ะเขาอยู่ในแวดวงโฆษณามาก่อนนะคะเลยได้ภาพสวยขนาดนี้เลยเส้นทางนี้ยังทำให้ได้พบพี่ติ๊กค่ะเด็กหนุ่มหน้าใสที่ไป cast โฆษณานะคะพี่อุ๋ยก็ดูแลอยู่พอดีแล้วก็บอกว่าอ่ะงั้นลองมา cast หนังดูหน่อยไหมตอนแรกปฏิเสธไปแล้วด้วยซ้ำค่ะเพราะว่าถ้าเกิดจะเล่นเป็นแดงไบเล่นะพี่ติ๊กที่ตอนนั้นผมยาวประบาดัดฟันเรียกว่าต้องปรับลุคใหม่หมดเลยคุณผู้ชมเหมือนคนละคนเลยนะคะกว่าจะตกลงปรงใจเล่นได้มาลองอ่านบทถึงค่ำเลยละค่ะ
แต่อัวถังแตกต้าไว้ก่อนไม่ได้เหรอ
ซึ่งงานนี้พี่อุ๋ยนนทรียังเป็นคนเป็นคนคิดชื่อเทศกาลกรุงเทพกลางแปลงด้วยนะคะ อยู่เบื้องหลังโปรเจกต์ที่คิดไวทำไวในเวลาแค่เดือนเดียวเท่านั้น ให้เกิดพื้นที่สร้างสรรค์ในกรุงเทพ นอกเหนือไปจากดนตรีในสวนค่ะ แต่ว่าโปรแกรมฉายหนังกลางแจ้งในหน้าฝนก็มีเสียงสะท้อนอยู่เหมือนกันนะคะ work หรือเปล่า ฝนตกจะทำยังไงกันดีค่ะ ก็ต้องบอกว่าเขามีเต็นท์ให้หลบฝนนะคะ แล้วก็เรื่องเทคนิคการฉาย ฉายต่อเนื่องได้บอกไม่มีปัญหาอะไรค่ะ มีแค่การเอาจอลงเพื่อหลบลมแรงในช่วงก่อนหนังฉายเท่านั้นเอง ซึ่งพี่อุ๋ยก็ชวนมองย้อนไปถึงวัฒนธรรมการฉายหนังกลางแปลงในอดีต ว่าที่จริงแล้วก็ฉายตามโอกาส เขาก็ไม่ได้มานั่งดูนะคะ ว่าฉายกันฤดูไหนอะค่ะ
บรรยากาศการฉายหนังกลางแปลงอะนะเขาฉายกันตลอดเวลานะไม่หน้าไหนเขาก็ฉายอะครับเมื่อก่อนเราเด็กๆเราเราไปดูงานงานเราไปงานศพเขาก็มีฉายหนังกลางแปลงในงานศพเด็กๆเราก็นั่งตากฝนดูซึ่งมันก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งนะครับ
ผมว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้มันคือซอฟต์พาวเวอร์ นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้เกิดการเติบโตของวงการบันเทิงเนี่ยครับในแบบนี้คือจุดเริ่มต้นที่ดีแล้วก็มันทุกๆวงการด้วยนะครับมันจะทำให้เราเนี่ยเกิด การการออกมาใช้ชีวิตร่วมกันการที่จะได้เห็นเปิดมุมมองเปิดโลกกว้างเพิ่มมากขึ้นอะไรเงี้ยผมว่าอันนี้คือสิ่งที่ดี
เจ้าป่าเข้าเมืองทั้งทีก็ฝากถึงเรื่องสิ่งแวดล้อมให้ดูแลเรื่องขยะในพื้นที่ฉายหนังกันด้วยนะคะ ส่วนกิจกรรมจะมีทุกวันพฤหัสศุกร์เสาร์ทุกสัปดาห์ แล้วก็มีวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมที่หัวลำโพงด้วยค่ะ ส่วนตารางฉายดูได้ที่เพจกรุงเทพมหานครนะคะคุณผู้ชม โดยสำนักงานประชาสัมพันธ์ค่ะ ชมฟรีแต่ว่าเปลี่ยนพื้นที่ไปเรื่อยๆค่ะ เล่นล้อกับบริบทของหนัง ก็จะมีไปสยามสแควร์ด้วยนะคะ วันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ กรกฎาคมฉายรักแห่งสยามค่ะ Season Change แล้วก็สยามสแควร์หนังปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นะคะ โดยนายกสมาคมหนังกลางแปลงผู้ร่วมจัดงาน ก็มีแนวคิดนำนักพากย์มาสาธิตพากย์สดกันด้วยนะคะ ก่อนต่อยอดเป็นเทศกาลภาพยนตร์ระดับนานาชาติต่อไปด้วยค่ะ